สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนคลาสอาชีพคาเงโระโอโบโระนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องเป็นอาชีพนินจา แล้วก็มี base level ที่ 99 นะคะ แล้วก็มี job level ที่ 70 นะคะ แล้วก็เราจะต้องมาใช้ skill point ให้หมดก่อนนะคะ แล้วก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเตรียมไอเทมที่จะทำ quest เปลี่ยนคลาสด้วยนะคะ ไอเทมที่เราจะเป็นต้องใช้ก็คือเป็นไอเทม เอมเวเรทากอนนะคะ ก็ไอเทมชิ้นนี้เราสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านตีบวกแต่ละเมืองต่างๆได้เลยนะคะ ก็ให้ทุกท่านเตรียมมาสักประมาณ 30-50 ก้อนเนาะ แต่ว่า ในคลิปนี้มิมิวเตรียมมา 40 ก้อนนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ก้อนกันเนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรามาที่เมืองอาเบอร์ตานะคะ เรามาคุยกับ NPC ท่านนี้นะคะ เพื่อที่จะไปยังเมืองอามัสึนะคะ พอเรามาถึงเมืองอามัสึนะคะ ให้เราเดินมาตรงกลางๆของเมืองอามัสึนะคะ เราก็จะเจอบ้านหลังนี้นะคะ ให้เราเข้าบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอห้องลับนะคะ ให้เราเข้าห้องลับนี้ไปนะคะ แล้วจะมีบทสนทนาออโต้ขึ้นมานะคะ พอเราเข้ามายังห้องลับนะคะ ให้เราเดินมาตรง Wall with Drawing นี้นะคะ แล้วให้เรากดคุยได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเลือกข้อที่2นะคะ สัมผัสรูปวาดด้วยมือ แล้วเราก็จะถูกวาร์ปเข้ามายังห้องลับนะคะ เราก็จะเจอกับ NPC Old Man ท่านนี้นะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ NPC ท่านนี้ได้เลยค่ะ แล้วข้อที่2นะคะ พูดคุยกับเขา โทษนะ คือข้าอยู่ที่ไหนอะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรอ ข้อนี้เลือกข้อที่1นะคะ ข้าคือนินจา หลังจากจบบทสนทนานะคะ ก็ให้เราคุยกับ NPC Old Man อีกรอบหนึ่งนะคะ ปัญหาอะไรหรอ พวกเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงๆ แล้วก็ให้เราคุยกับ NPC Old Man อีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อนี้นะคะ ให้เราเลือกข้อที่2นะคะ ข้าอยากให้เจ้าช่วยฝึกสอน แล้วเราจะถูกเด้งออกมาด้านนอกนะคะ พอเราเด้งออกมาด้านนอกนะคะ ให้เรากลับเข้าไปยังห้องลับนะคะ ถ้าเราเจอหลุมตรงนี้ขวางทางอยู่นะคะ เราจำเป็นจะต้องยืนรอให้หลุมนี้หายไป เราถึงจะสามารถที่จะเข้าไปข้างในได้นะคะ พอหลุมปริศนาหายไปเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปยังห้องลับต่อได้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วิธีเข้าไปก็มาคุยกับ ภาพวาดบนผนังนี้นะคะ แล้วก็เลือกข้อที่1นะคะ เข้าไป พอเราเข้ามาก็ให้เราคุยกับ NPC Old Man ต่อได้เลยค่ะ 4 การทดสอบหรอ และให้เราอ่านการทดสอบทั้ง4นี้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พออ่านจบนะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ NPC อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราเลือกข้อที่1ก่อนนะคะ ทดสอบเกี่ยวกับความรู้ ใบหน้าที่คุ้นเคยหรอ แล้วเราจะถูกวาร์ปเข้ามายังห้องที่ทดสอบนี้นะคะ ในห้องทดสอบความรู้นี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องตอบคำถาม NPC ให้ถูกจำนวน 9 ใน 10 นะคะ ให้เราเริ่มคุยกับ NPC โคกาไกได้เลยนะคะ ข้อใดคือจำนวนครั้งในการโจมตีสูงสุดของสกิล Blade Shield Level 10 ข้อนี้ตอบ 9 นะคะ เมื่อใช้ First Wind Level 4 จะได้รับ MATK ระยะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ MATK 508 ช่อง Huma Blade Shuriken มีคุณสมบัติตามข้อใด ข้อนี้ตอบข้อ 1 นะคะ Fireball 5 Dex 2 สกิล Throw คู่ในทำ damage กี่ครั้ง ข้อนี้ตอบข้อที่ 2 นะคะ 3 ครั้ง ค่าใดต่อไปนี้ไม่ใช่ผลของสกิล Watery Eversion ข้อนี้ตอบข้อที่ 4 นะคะ ลดค่าวิท เจ้ากำลังจะสร้างอาวุธสำหรับมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ การ์ดอะไรใช้ดีที่สุด ข้อนี้ตอบข้อที่ 2 นะคะ Minoros Card สกิล Exploding Dragon โจมตีกี่ช่อง ข้อนี้ให้ตอบ5คูณ5ช่องนะคะ ในการใช้สกิล Throw Coin Level 6 ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบ 3,000 ถึง 6,000 นะคะ ถ้า Dagger Throwing Practice Level 7 จะทำให้ได้รับความแรงของชูริเกนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบ 21 นะคะ ข้อใดที่ไม่ใช่ผลการเพิ่มค่า status luck ข้อนี้เลือกเพิ่มความแม่นยำนะคะ หลังจากที่เราตอบคำถามถูกต้องเรียบร้อยนะคะ เราก็จะถูกส่งออกมายัง ห้อง NPC Old Man นะคะ พอเราถูกส่งออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ NPC Old Man อีกครั้งหนึ่งนะคะ โปรดเล่าเรื่องของครอบครัวต่อเถอะ ให้เราเลือกทดสอบเกี่ยวกับการอยู่รอดนะคะ หลังจากที่เราคุยเรียบร้อยนะคะ เราก็จะถูกส่งมายังห้องทอยลูกเต๋านะคะ วิธีการเดินลูกเต๋านะคะ ให้เราทำการทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะถึงจุดตรงกลางของห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าการทอยลูกเต๋านั้น เรามีโอกาสที่จะกลับมายังจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะกลับไปยังจุดสูงสุดนะคะ ก็แล้วแต่ดวงนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หลังจากที่เราหาทางออกจากห้องเขาวงกตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะถูกเด้งออกมาด้านนอกค่ะ และเรากลับมาคุยกับโอแมนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราจะถูกส่งเข้ามายังห้องตีบวกนะคะ ให้เราทำการคุยกับ NPC Red Leopard Joe นะคะ แล้ว NPC Red Leopard Joe นะคะ ก็จะให้เราทำการตีอาวุธ โดยการใช้แร่ที่เราเตรียมมานี้นะคะ วิธีการก็คือให้เราคุยกับ Crafting Tool นี้นะคะ แล้วให้เลือกไอเทมที่เราเตรียมมานะคะ ว่าเป็นไอเทมอะไรนะคะ ไอเทมที่เราเตรียมมาก็คือหลอม เอมเวเรทากอนนะคะ หลอมไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีข้อความให้เทโลหะลงในแม่พิมพ์ขึ้นมานะคะ พอมีข้อความให้เทลงในแม่พิมพ์ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกอาวุธที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะคะ เดี๋ยวมิมิจะเลือกพิมพ์ dagger นะคะ แล้วขั้นตอนนี้นะคะ ให้เรารับอาวุธให้คมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เรามารับทำอาวุธให้แข็งนะคะ ให้เรารับอาวุธให้คมจำนวน 30 ครั้งนะคะ แล้วก็มาเลือกทำอาวุธให้แข็งจำนวน 30 ครั้งเหมือนกันค่ะ พอครบเรียบร้อยนะคะ ให้เรามาเลือกขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็จะได้แม่พิมพ์นินจาคลัสเตอร์มาค่ะ หลังจากนั้นให้เราคุยกับ NPC Red Leopard นะคะ หลังจากที่เราคุยกับ NPC Red Leopard เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาตีบวกอาวุธแม่พิมพ์ที่เราได้มานี้ให้ติดบวก7นะคะ หลังจากที่เราตีติดบวก7เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราคุยกับ Red Leopard ต่อได้เลยนะคะ เลือกข้อที่2นะคะ นี่ไง เลือกข้อที่1นะคะ พอใจ แล้วเราก็จะถูกส่งออกมายังห้องของโอแมนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราคุยกับโอแมนเพื่อที่จะทดสอบเป็นขั้นสุดท้ายนะคะ ในส่วนนี้ให้เราพิมพ์ข้อความอะไรลงไปก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะถูกเด้งมายังห้องทดสอบห้องสุดท้ายค่ะ ห้องนี้นะคะให้เราหา monster ที่ชื่อว่า Family Secret ให้เจอนะคะ ให้เรากำจัด monster Family Secret ตัวเดียวนะคะ monster ที่เราจำเป็นจะต้องกำจัดก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Family Secret นะคะ พอเจอแล้วก็ให้เรากำจัดได้เลยค่ะ พอกำจัดเสร็จแล้วให้เรากลับมาคุยกับคุณลุงโอแมนนะคะ แล้วคุณลุงก็จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นอาชีพคาเงโระโอโบโระนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปการเปลี่ยนอาชีพคาเงโระโอโบโระนะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ